สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับเจลีกในคลิปนี้ก็มีเรื่องอัปเดตของชนาธิปสรงกระสินธ์ที่ตอนนี้ Hot ต่อเนื่องครับและก็มีเรื่องอัปเดตของสุภโชคสารชาติ ตอนนี้ก็มีโอกาสลงสนามมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวจริงของซัปโปโรเองเริ่มมีอาการบาดเจ็บกันแล้วทำให้สุภโชคโอกาสเปิดกว้างมากขึ้นกับการลงสนามกับคอนซาโดเลซัปโปโร เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับซึ่งข่าวแรกก็เป็นข่าวของสุภโชคสารชาติครับที่คนมันจะดังยังไงมันก็ต้องดังนะครับเพราะว่าหลังจากที่สุภโชคย้ายไปร่วมทีมคอนซาโดเลซัปโปโรโดยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลโดยได้ย้ายไปในช่วงต้นเดือนมิถุนายนซึ่งตอนนั้นก็ยังลงแข่งขันไม่ได้นะครับเพราะว่าเจลีกเปิดให้ลงทะเบียนผู้เล่นใหม่เลข 2 ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมหรือว่ากลางเดือนนี้ในวันที่ 16 เป็นต้นไปถึงจะลงแข่งขันกับซัปโปโรได้และในวันที่ 16 กรกฎาคมซัปโปโรเองจะพบกับคาชิวะเรโซ แต่อย่างว่าครับคนมันจะดังมันอะไรก็หยุดไม่อยู่นะครับเหมือนโชคชะตาจะเข้าข้างสุภโชคด้วยซ้ำนะครับเมื่อคอนซาโดเลซัปโปโรประกาศปล่อยตัวริคูดันซากิกองกลางของทีมย้ายไปเล่นให้กับบริสเบนโรอาในเอลีกออสเตรเลียโดยสัญญายืมตัวซึ่งเป็นการหวนกลับไปค้าแข้งหนที่ 2 จากฤดูกาลก่อนหน้านี้โดยริคูดันซากิที่ถูกปล่อยยืมตัวให้กับบริสเบนโรอาเขาไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในฤดูกาลนี้ได้นะครับมีโอกาสลงสนามเพียงฟุตบอลถ้วย 2 รายการจำนวน 7 นัดเท่านั้นแต่ในเจลีกเขาก็ไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยนะครับซึ่งเขาเองก็เล่นตำแหน่งเดียวกันกับสุภโชคและก็สามารถเล่นได้ทั้งทางซ้ายและก็กองกลาง สุภโชคเองก็มีโอกาสมากๆแล้วนะครับเพราะว่าคู่แข่งมีน้อยเหลือเกินและผู้เล่นอีกหนึ่งคนครับที่สำคัญมากกับซัปโปโรก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นกันนะครับก็คือกาเบรียลซาเวียมิดฟิลด์ตัวเก่งของซัปโปโรที่ย้ายเข้ามาแทนที่ชนาธิปตอนนี้เขาก็ได้รับบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยรายงานระบุว่าเขาได้รับบาดเจ็บในนัดที่พบกับ FC โตเกียวซึ่งบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าด้านซ้ายนี่น่าจะเป็นตำแหน่งของสุภโชคด้วยครับเป็นตำแหน่งที่สนับสนุนกองหน้าโอกาสมาแล้วครับสำหรับสุภโชคไม่รู้ว่าได้เล่นของหรือเปล่านะครับเจ็บกันแบบระนาวเลยครับผู้เล่นของซัปโปโรซึ่งมันก็เป็นผลดีกับสุภโชคเอามากๆเลยนะครับเพราะคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันก็จะน้อยลงโอกาสลงสนามของเจ้าตัวก็จะมากขึ้นโดยนัดล่าสุดที่ซัปโปโรเปิดบ้านเสมอกับคาชิมะแอนเลอร์เป็นทางด้านของทาคุโระคาเนโกะที่ถูกส่งลงสนามแทนกราเบรียลซาเวียซึ่งนี่ก็จะทำให้สุภโชคเองจะมีโอกาสที่จะได้ลงสนามพับกบแห่ พบกับคาชิมะเรโซนะครับคนมันจะดังครับอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะครับจังหวะมันช่างเหมาะสมเหลือเกินสำหรับสุภโชคสารชาติ อาทิตย์หน้าก็น่าจะได้เห็นฟอร์มของเขาแล้วนะครับ เอาละครับเรามาดูความคิดเห็นของแฟนบอลซัปโปโรกันบ้างดีกว่าครับที่รู้ว่ามีผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บและมีตัวเลือกน้อยครับซึ่งตัวเลือกเด่นๆเลยก็น่าจะเป็นสุภโชคสารชาติแหละครับที่ลงทุนดึงตัวมาขนาดนี้ก็น่าจะใช้งานกันหน่อยซึ่งความเห็นของแฟนบอลญี่ปุ่นก็บอกว่าอย่างไรก็ตามสุภโชคสามารถลงเล่นได้ในเกมถัดไป คนที่จู่ๆก็ได้แบกทีมไว้บนหลังของเขา ถึงจะยากแต่ฉันก็คาดหวังไว้ คาดหวังนะครับแฟนบอลซัปโปโรคาดหวังกันเยอะมากครับคือคาดหวังกันตั้งแต่ที่ซัปโปโรประกาศคว้าตัวสุภโชคนะครับแฟนบอลซัปโปโรเองก็คาดหวังไว้แล้วนะครับเพราะว่าชนาธิปทำไว้ดี ส่วนเม้นต่อมาครับก็บอกว่าดูเหมือนว่าเราสามารถส่งสุภโชคลงแทนได้แต่แล้วยังไงล่ะฉันคิดว่าไม่ใช่ผู้เล่นที่เลี้ยงบอลอย่างชนาธิปดังนั้นฉันจึงเปรียบเทียบไม่ได้แต่ฉันคาดหวังว่าเขาจะเน้นการยิงประตูมากกว่าชนา ส่วนเม้นต่อมาก็บอกว่าฉันไม่รู้ว่าสุภโชค จะทำได้มากแค่ไหนแต่ฉันคิดว่าเขาสามารถทำได้และอยากเห็นการแข่งขันกับคาชิวะเร็วๆนี้ ส่วนเม้นต่อมาครับก็บอกว่าหากการกลับมาของโอกาชิหลังได้รับบาดเจ็บล่าช้าอีกจำเป็นต้องให้สุภโชคลงสนามให้เร็วกว่าที่วางแผนไว้หากเน้นความสามารถเฉพาะตัวการโจมตีก็น่าจะสนใจ เม้นต่อมาเลยครับก็บอกว่าฉันกังวลเกี่ยวกับนัดต่อไปที่จะพบกับคาชิวะมันเป็นเรื่องใหญ่ที่ตอนนี้ทีมของเราอยู่ในช่วงกำลังแย่และฉันก็ยังคาดหวังกับการเปิดตัวนัดแรกของสุภโชค แม่ค่อนข้างคาดหวังเลยครับก็ยังไม่เปลี่ยนใจนะครับแฟนบอลญี่ปุ่น ยังคาดหวังกับสุภโชคอยู่มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาเลยครับบอกว่าฉันสงสัยว่าการบาดเจ็บของซาเวีย และการย้ายทีมของดันซากิคุง สามารถเติมเต็มได้เพียงแค่ใช้งานสุภโชค มาแน่นอนครับยังไงก็ได้ลงนัดที่จะพบกับคาชิวะเรโซน่าจะได้เห็นสุภโชคแน่นอนครับ และอีกเม้นหนึ่งก็บอกว่ากาเบรียลซาเวียเจ็บแต่มีความเป็นไปได้ที่สุภโชคจะลงแข่งขันในเกมถัดไปและฉันคิดว่าเขาจะแทนที่ของซาเวียได้ดีเหมือนกันมีแต่เม้นที่ชื่นชมสุภโชคนะครับทั้งที่ยังไม่ได้ลงสนามเลยกลับเป็นตัวคาดหวังของทีมไปแล้วนะครับสำหรับสุภโชคสารชาติก็ต้องรอดูครับในวันที่ 16 กรกฎาคมซัปโปโรจะพบกับคาชิวะเรโซซึ่งเกมนี้น่าจะได้เห็นสุภโชคโลดแล่นในเจลีกนัดแรกนะครับ คนมันจะดวงดีครับยังไงก็ฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ มาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของเจ้าชายแห่งญี่ปุ่นนะครับไอ้ขอตั้งฉายาแบบนี้ตอนนี้กำลังฮอตต่อเนื่องครับอย่างชนาธิปสงกระสินมิดฟิลด์ตัวเก่งของฟอนตาเล่ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ฮอตร้อนประหลอดแตกเพราะว่าถูกแฟนบอลญี่ปุ่นนินทาครับโดยมีการตั้งกระทู้ถามถึงชนาธิปในหัวข้อว่าข่าวดีชนาธิปพัฒนาขึ้นมากในช่วง 2-3 เกมหลังซึ่งการตั้งกระทู้แบบนี้ก็มีแฟนบอลชาวญี่ปุ่นจำนวนมากนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเรื่องของฟอร์มการเล่นชนาธิปซึ่งหลายคอมเมนต์ก็ออกไปทางชื่นชมนะครับแต่ก็ยังมีคอมเมนต์ที่พูดถึงค่าตัวของชนาธิปอยู่บ้างซึ่งแอดก็ได้นำคอมเมนต์มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับกับคอมเมนต์ที่แฟนญี่ปุ่นพูดถึงชนาธิปในกระทู้หัวข้อชนาธิปพัฒนาขึ้นมากในช่วง 2-3 เกมหลังซึ่งคอมเมนต์แรกก็บอกว่า ชนาพัฒนาขึ้นเยอะแต่สุดท้ายก็ยังขาดความแม่นยำ ส่วนเม้นต่อมาครับก็บอกว่าฉันคิดว่ายังไม่ดีถ้าเทียบกับ500ล้านเพราะความเร็วการผ่านบอลนั้นช้าเกินไปจริงๆถามว่ามันคุ้มไหมตอนนี้ก็ยังไม่คุ้มเลยครับแต่ต่อไปน่าจะคุ้มแน่เพราะว่าชนาธิปทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆมันก็ต้องมีการปรับตัวกันบ้างแหละครับส่วนเม้นต่อมาครับก็บอกว่าฉันยังไม่ได้เห็นประตูของชนาแต่มันค่อนข้างดี ส่วนเมนต์ต่อมาครับก็บอกว่า พวกสุ่มสี่สุ่มห้าคิดว่าเขาไม่ดี จะไม่เห็นข้อดีของชนาในวันนี้ และเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ชนาไม่ได้แย่เลยนะ เขาคือรายชื่อผู้เล่นตัวจริง แต่ฉันสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าลองใช้ ACL ในรูปแบบที่ใช้ชนะเหมือนที่ซัปโปโร ส่วนเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ชนะพัฒนาขึ้นมากในช่วง 2-3 เกมหลัง คนที่โดนบ่นตลอดเวลาคือเยนากะ คือช่วงหลังเยนากะโดนบ่นนะครับ เพราะว่าเล่นช้ามาก แต่โอเนกิเองก็ยังวางเยนากะไว้ให้เป็นตัว control เกมของฟอนตาเล่นะครับ จะผ่อนสั้นผ่อนยาว จะช้าจะเร็วอยู่ที่เยนากะเลยครับ เพราะเขาประสบการณ์สูงมากๆนะครับ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาเลยครับเดี๋ยวบอกว่า ชนะรู้สึกว่าใช้คู่กับมาซินโยก็ดูดี นอกจากนี้ยังดีที่คู่หูชาวบราซิล ดาเมียลและมาซินโยที่เผชิญในแรงกดดัน ส่วนเมนต์ต่อมาครับก็บอกว่าชนาธิปกำลังดีขึ้น แต่ก็ปล่อยโอกาสสำคัญในการทำประตูมากเกินไป เมนต์ต่อมาก็บอกว่าชนาธิปดีขึ้นมาก แม้ว่าเขาจะไม่ถนัดในที่แคบๆ แต่โค้ชก็อยากจะลอง และเขาคงต้องการเล่นอยู่ข้างในมากกว่า น่าจะเล่นอยู่ข้างในมากกว่านะครับสำหรับชนาธิปนัดล่าสุดก็น่าจะทำให้เห็นแล้วว่าเขาเล่นได้และเล่นได้ดีด้วยและเขาเข้าใจระบบของทีมมากกว่านี้ ก็ต้องรออีกหน่อยนะครับ คาดว่าน่าจะฟอร์มระเบิดแน่นอน ครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นที่พูดถึงชนาธิปสงกระสินนะครับ กับหัวข้อกระทู้ที่ว่าชนาธิปพัฒนาขึ้นมากในช่วง 2-3 เกมหลัง ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็ฮอตพอสมควรเลยครับ หลังจากที่ฟอร์มดีมากๆในนัดล่าสุด ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ฟอนตาเล่ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีครับสำหรับชนาธิปสงกระสินนัดต่อไปเรื่อยๆ อาจจะฟอร์มดีกว่านี้และยิงประตูได้นะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับชนาธิปสงกระสินส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ